เริ่มจากสมัยเด็กๆชอบฟังเพลงครับ
ครับ
ประมาณมสองครับเห็นเพื่อนเขาตั้งวงซ้อมดนตรีที่โรงเรียนก็ทำให้ตอนนั้นอยากเล่นเล่นดนตรี ต้ากับสองเขาจะเรียนอยู่คณะครุ
อืม
ก็คือเขาเขาอยากทำเพลง ส่งค่ายค่ายเพลงครับจริงๆแล้วผมเข้ามาทีหลังก็คือเข้าไปช่วยเล่นคอนเสิร์ต
อืม
มีอยู่ครั้งหนึ่งแบบว่าไปเล่นแล้วกลองแตกก็คือพอแตกปุ๊บก็ไม่รู้ทำไงก็ให้โซโล่แบบ สิบสองห้อง โซโล่สิบสองห้องโซโล่ไปโซโล่มาก็มีซ่อมเคลี้ยงมา
ซ่อมวิ่งขึ้นมาจากคนดู
ซ่อมเคลี้ยงขึ้นมาเลย มีกระดาษเหมือนนึกว่าขอเพลงก็
ครับ
เปิดออกมาก็เป็นเมื่อไหร่จะลงสักที
มีแต่เธอ มองให้ลึกลงไปที่สุดตรงกลางใจฉันนั้นมีแค่เธอ
แสดงว่าเจอมาหลายรูปแบบเหมือนกัน
ฮะ
ผมเองเคยเจอเหมือนกันนะ โดนขวดน้ำพลาสติกปาขึ้นมาบนเวที
ฮะ
เป็นวงพอสเนี่ยครับ แต่ยังไม่มีชื่อเสียงไปทัวร์กับซิลิฟู
โอ้โห
แล้วก็วงพอสมีวิสาดกับออดี้
ฮะ
ซิลิฟูโดนหนักกว่าผมอีก ปาของขึ้นมาบนเวที พอมีคนปาคนหนึ่งคนนี้สนุกกันใหญ่เลย แล้วก็จำไว้เป็นเรื่องที่ดีว่าเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งว่าเคยผ่านอะไรแบบนี้มาได้
ฮะ
ชูบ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 โอ้โอ้โอ้
แล้วหลังจากนั้นเข้ามาในจีนี่ได้ช่วงไหนครับ
ช่วงปีสองพันครับป๋าเต็ดครับ
ครับ
ชักจูงมาให้มาอยู่ที่จินนี่ครับ
อืม
ให้ให้มารู้จักกับพี่นิกครับ
ครับ ค่ายใหญ่กับค่ายเล็กเนี่ยการทำงานต่างกันไหม
จริงๆโชคดีมากที่ค่ายเขาไม่ได้ไม่ได้มา fix ว่าเราจะต้อง ทำเพลงแบบไหนอะไรเงี้ยครับเขาเขาปล่อยให้เราทำอิสระซึ่งดีครับรู้สึกว่าอิสระกว่าเดิมครับ
อืม อืม
ช่วงนั้นนี่ทำทำกันทำกันเองหมด
แล้วก็ยังเป็นวิธีนั้นต่อมาเรื่อยๆอยู่
ก็คือ ใช่ครับหลังๆนี่ชักเริ่มหนักเริ่มอัดเองกดอัดกันเองอะไรเงี้ยจ่อไมค์กันเองอะไรเงี้ย
เอ้าทำไมอ่ะ ทำไมเป็นงั้นนะ
ก็คืออยากทำกันเองหมดอะไรเงี้ยครับอันไหนที่อยากทำอันไหนที่ทำได้ก็อยากลองอะไรเงี้ยมันก็ดีตรงที่เรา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 สามารถ
อืม
ทำตามใจที่เราอยากทำ
จุดที่ PARADOX เป็นอยู่ทุกวันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จหรือยังครับ
จริงๆผมมอง ความสำเร็จ
ครับ
จริงๆมีหลายจุดครับคือ
อืม
จุดแรกก็คือตอน ทำอัลบั้มเสร็จ
อืม
ก็คือความพอใจตัวเองก่อนครับก็คือถ้า
อ่าได้ทำละ
ใช่ถ้าเกิดเราทำแล้วเราเราทำแล้วมันออกมาเป็นอย่างที่เรา ตั้งใจเล่นดีเราพอใจอะไรเงี้ย
ครับ
กลับไปบ้านตอนอัลบั้มเสร็จมิกเสร็จอะไรเงี้ยกลับไปนอนหลับสบายอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าเป็นเรื่องแบบว่าไปเล่นคอนเสิร์ตมีแฟนเพลงเยอะๆนี่ ไม่เคยคาดคิดว่าจะมาถึงขั้นนี้อะไรเงี้ยครับ
อืมก็คือเกินเกินที่คิดไว้
จริงๆก็ถือ เกินที่คิดไว้เยอะนะครับ
โอ้ความรักโปรดมองฉันบางเวลาเราพบกันเมื่อวันช้ำใจ
PARADOX ข้ามยุคที่ตั้งแต่ผมผมเดาว่าตอนนั้นน่าจะเหมือนกันก็คืออัดตั้งแต่ยังไม่มีคอมพิวเตอร์แหละใช้หูฟังเอาจนกระทั่งมาเป็นเทปมาจะเป็นซีดีเป็นถึงดาวน์โหลดเนี่ยคิดว่าณปัจจุบันนี้วงการเพลงไทยเป็นยังไงบ้าง
ผมว่าเพลงไทยมี ทุกรูปแบบนะครับตอนนี้ตั้งแต่หมอลำยัน
ครับ
death progressive อะไรเงี้ยครับ ผมว่ามันมีเพลงให้เลือกฟังเยอะแต่ว่ารู้สึกว่ามันเหมือนมาไวไปไวแต่ว่าสำหรับในแง่คนคนทำเพลงก็ดีครับก็คือเรามีโอกาสได้ทำเพลงได้
ครับ
หลากหลายขึ้น
อืม
เทคโนโลยีอะไรเงี้ยใครจะทำเพลงก็ได้ครับ
สมมติมีน้องๆอยากเป็นเหมือนคุณบิ๊กอยากจะฝากบอกถึงพวกเขายังไงบ้าง
จะบอกว่าการ ที่จะมาเล่นดนตรีครับจริงๆสิ่งสำคัญก็คือความชอบใจรักครับผมคิดว่าการมี ใจรักในการทำอะไรนี่จะทำให้เราประสบความสำเร็จทำให้เราไปค้นคว้าทำให้เราไปศึกษา ในเรื่องที่เราชอบครับแล้วก็ มีอีกอย่างหนึ่งก็คือการกล้าทำกล้ากล้าทำ สร้างสรรค์งานออกมาครับ บางคน คิดแล้วแต่ยังไม่ไม่ทำสักที
อืม
มีความสามารถที่จะทำอะไรได้ก็ทำออกมาก่อน วงผมมีคติประจำก็คือ เริ่มต้นก็ชนะไปกว่าครึ่งครับคือการเริ่มต้นทำอะไรเนี่ย
อืม
มันสามารถทำให้เรา ก้าวทำอย่างอื่นต่อๆไปได้อีก
วง PARADOX เป็นวงที่อยู่ในวงการดนตรีมานานนะครับคิดว่านานเพราะว่าก็ไล่ๆเอาตั้งแต่ผมเริ่มนั่นแหละเนาะเราก็เคยเจอกันบ้างตามงานทั่วไปแต่ว่าไม่เคยมีโอกาสได้พูดคุยกันนานๆอย่างนี้นะครับถึงรู้ว่าจริงๆแล้ว PARADOX มีมือกีตาร์ที่เก่งอยู่อีกคนนึงนะครับสำหรับบ้านเรานะครับยังไงก็ฝากติดตาม PARADOX กับพวกเขาด้วยนะครับเร็วๆนี้อาจจะมีคอนเสิร์ตนะครับวันนี้ก็ขอบคุณคุณบิ๊กมากที่มานั่งคุยกับเรานะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
หันไปหาเธอไม่เจอผู้ใด เมื่อเธอมาจากฉันไปยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ